น้องอย่ากลัวดิ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรเอ่ย น้องไททัน ตอนนี้เราอยู่กับน้องไททันนะคะ ซึ่งพี่อยากรู้ว่าเป็นไงบ้าง อันนี้เป็นการจับงูครั้งแรกปะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ๋อ แล้ววันนี้กลับมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง หนัก หนัก <laughs> น้องบอกว่างูหนักนะคะ
ก็วิธีจับครับงูทั่วๆไปเนี่ยเขาจะ ไม่ชอบให้จับบริเวณหัวสมมตินะจับหัวเห็นไหมเขาพยายามหนีหรือสะดุ้งไม่สามารถบอกได้ว่าไม่กัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเคยบอกแล้วเคยพูดแล้วพอพูดจบปุ๊บมันกัดเลย
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับการ์ตูนแล้วการ์ตูน วันนี้พาคุณผู้ชมทุกคนมาที่สยาม Serpentarium หรือว่าพิพิธภัณฑ์งูนั่นเอง เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยไปเล่นกับงูกันเลยค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกับงูกันเลย งูสยาม Serpentarium งูหลามตัวใหญ่มากเลยค่ะ เขามาต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนอยู่ด้านหน้าเลย เราไปดูเขาใกล้ๆกัน ว่าไงน้องโชคดีน้องจะไปไหนคะ นี่กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่นะ มองกล้องหน่อยเร็ว น้อง น้องโชคดี ห้าสี่สามสองหนึ่งยิ้มหวาน ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Snaka Snake Cafe แล้วนะคะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของอาณาจักรงูแห่งนี้ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหาร มีที่ให้นั่งกิน มีอาหารมากมาย แล้วก็มีงูให้ชมด้วยค่ะ ระหว่างรออาหาร อย่างตัวนี้ค่ะ งูน้องสีแดง ขีดดำน้ำตาล น้องน่าจะหลับอยู่น้องนิ่งมากเลย เอ่อ อาหารที่นี่ก็จะราคาไม่แพงค่ะ เพราะว่าเขาตั้งใจจะให้ทุกคนที่มาเนี่ยได้รับประสบการณ์การชมงู ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหาร โซนต่อไปจะเป็นโซนที่เขาเปิดไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เล่นกับงูโดยเฉพาะเลยนั่นก็คือโซนนี้เลย ซึ่งการเข้ามาตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นรอบๆค่ะ รอบบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง บ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่ง ก็จะเว้นเป็นครึ่งชั่วโมง เพราะว่าช่วงเวลาที่เว้นเนี่ยจะได้ให้น้องงูได้พัก ไม่ตื่นคนจนเกินไป อ่า แล้วก็ตอนนี้นะคะจะเป็นรอบของรอบบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง ก็จะมีน้องๆเข้าไปเล่นกับงูเต็มไปหมดเลยค่ะ ลองดูได้ คือน้องเก่งมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับพี่
บีม
พี่บีพี่บีเป็นใครอะไรยังไงพี่บีช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ก็เป็น Senior Manager ครับของ Siam Serpentarium ครับ
โซฟาเนี่ยก็ได้คุยกับพี่บีมาบ้างแล้ว ก็ได้รู้ว่าพี่บีมเขามี passion ด้านนี้โดยตรง แต่ passion ยังไงถึงต้องมาทำงานที่นี่เดี๋ยวให้พี่บีมเล่าดีกว่าค่ะ
ครับก็ชอบงูตั้งแต่เด็กๆอะครับจริงๆแล้วชอบสัตว์ทุกชนิดนั่นแหละ ก็เลี้ยงมาทั้งปลาทั้งสุนัขแมวแมวเลี้ยงได้นิดหน่อยเพราะว่าแพ้ขนแมว
อ๋อ
นะฮะเลี้ยงกระรอกอะไรพวกนี้มาเรื่อยๆครับแล้วก็บังเอิญว่าแบบมีโอกาสลองเลี้ยงงูดูแล้วก็มีรุ่นพี่พี่ที่แบบเลี้ยงงูอยู่แล้วครับคอยแนะนำว่าแบบเออเลี้ยงอะไรยังไงเป็นในตอนนั้นก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันมี ความน่าสนใจอย่างอื่นที่แบบนอกเหนือจากสัตว์เลี้ยงนะครับว่าในไทยมีกี่ชนิดหรือว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างในธรรมชาติเขาอยู่ยังไงกับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสแบบเรียนตรงสายหรือว่าใกล้เคียงที่สุดครับก็คือไปเรียนแบบชีววิทยาอะไรพวกนี้นะครับ
อ่ะโอ้โห
ครับแล้วก็จบมาก็เลยมีโอกาสได้ทำงาน ตรงสายด้วย
ถือเป็นงานที่รักเลยไหมคะ
ถือเป็นงานที่รักเลยครับ
โอ้โห สุดยอด พี่บอกว่าพี่ได้เลี้ยงงูมาก่อน
ใช่
ตัวแรกที่ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่เหรอคะ
ตอนแรกเหรอครับช่วงประมาณมสามมสี่เป็นงูหัวกะโหลก
อือหือ
ก็คือเขาก็ขายมาคนขายก็ขายมาบอกเออมันกินง่ายๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วข้อมูลอาจจะผิดนิดหน่อยพอโตขึ้นมาอีกนิดประมาณแบบช่วงประมาณปีหนึ่งปีสองนะก็ได้มีโอกาสเลี้ยงแบบ เอ่อ green tree python ครับ
เปิดวาร์ปไว้ให้ Green Tea Python
ใช่ ก็จะเปิดโลกอีกโลกหนึ่งคือโลกโลกที่แบบจริงจังมากขึ้นว่างูเลี้ยงยังไงในในมุมของการเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ การศึกษามัน ในในเชิงชีววิทยาหรือว่าวิทยาวิชาการ
อ๋อ โห แล้วอย่างนี้เนี่ยการที่จะนำงูมาเปิดเป็นคาเฟ่ได้ การที่จะให้เด็กๆมาเล่นได้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องมีใบอะไรรับรองไหมคะ
ก็ถ้าเป็นงูทั่วๆไปอะพวกนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วครับอยู่ในอยู่ในตลาดสัตว์เลี้ยงก็ไม่ต้องมีใบอะไรรับรองนะครับในการในการครอบครองหรือในการจัดแสดงอะไรต่างๆแต่ว่า เอ่อถ้าเป็นชนิดที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของเราก็จะมีใบอนุญาตครอบครองสัตว์ป่าที่ ที่กำกับตัวของตัวนั้นอยู่
อาจจะเป็นตัวที่หายากนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ตัวหายากหรือว่าเอ่อมีความสำคัญในระบบนิเวศของเราอะไรพวกนี้เราก็จะเอามาให้ดูใกล้ๆว่าถ้าเจอแบบนี้ในบ้านหรือในละแวกบ้านก็อย่าทำร้ายเขาเพราะว่าเขามีประโยชน์กับระบบนิเวศของเรา
เมื่อกี้ที่เราเห็นน้องๆก็เล่นเต็มเลย ตอนแรกหนูคิดว่าเด็กๆจะกลัวซะอีก
ใช่ ตอนแรกสุดก็คิดว่าเด็กๆจะกลัวแล้วก็อืมมันก็อาจจะเป็นความที่ เราเมื่อก่อนที่เราแบบโตขึ้นมาครับด้วยความที่กลัวงูนะครับด้วยความที่เราถูกสอนมาว่าเอองูอย่าเข้าไปใกล้งูมันมีพิษอันตรายกัดถึงตายครับจริงๆแล้วงูมันก็มี มีหลายชนิดมากอย่างในไทยก็มีตั้งแบบประมาณสองร้อยชนิดขึ้นไปนะครับในโลกนี่โอ้มีเป็นเป็นพันชนิดนะครับ
พี่อิมคะตัวนี้ชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ได้เลยครับ ตัวนี้ชื่อ Mexican Black King Snake ครับเป็นงูจากอเมริกา
ไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีพิษ วิธีจับโอเคเคยจับไหมไม่เคยจับเอาใหม่
ไม่เคยค่ะ
ก็วิธีจับครับงูทั่วๆไปเนี่ยเขาจะ ไม่ชอบให้จับบริเวณหัวสมมตินะจับหัวเห็นไหมเขาพยายามหนีหรือสะดุ้งแต่ถ้าแบบเว้นมาสักนิดนึงประมาณคืบนึงเนี่ยเราจับได้เลยจับตรงไหนก็ได้ เขาจะไม่ได้รู้สึกกลัวหรือตกใจวิธีจับที่จุดที่เหมาะที่สุดคือด้านล่าง
ค่ะ
นะครับเราก็จะ control เขาได้ง่ายแล้วเขาจะรู้สึกปลอดภัยในการอยู่บนมือเรา
ค่ะ
มือเราก็ต้องนิ่งเหมือนกิ่งไม้เหมือนก้อนหินเวลาแบบผมอธิบายให้แบบเด็กๆฟังก็ วันนี้เราลองแสดงเป็นต้นไม้ดูแบบต้นไม้อยู่อยู่นิ่งๆอ่ะงูเขางูเขาจะรู้สึกปลอดภัยอยู่นิ่งได้
ถ้าหนูถ้าหนูแบบมือสั่นแล้วมัน
อ่ามือสั่นมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมือสั่นมือสั่นงูก็ยิ่งขยับ
อ๋อ
พอยิ่งขยับเราก็จะกลัวกลัวใช่ไหมเพราะว่าเรา control ไม่ได้ เห็นไหมครับถ้าถ้ามือสั่นหรือมือขยับงูเขาจะเหมือนกับกิ่งไม้กิ่งนี้ไม่มั่นคงแล้วเขาจะเลื้อยหนีหาที่มั่นคงกว่าแล้วก็ถ้าเรานิ่งเมื่อไหร่
อ่า น้องก็นิ่งด้วย
น้องก็นิ่งด้วย
เพราะว่าเมื่อกี้น้องโชคดีขยับตลอดเลย
ใช่
จ๋าจับแล้วนะคะ
จ๋าจับแล้วนะคะ
คือถ้างูเขาหันมาแล้วแลบลิ้นนิดนึงไม่ต้องกังวลมันแค่แลบลิ้นดมกลิ่นเฉยๆสับยังไงก็แบบไม่สามารถบอกได้ว่าไม่กัดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเคยบอกแล้วเคยพูดแล้วพอพูดจบปุ๊บมันกัดเลย อันนี้อาจจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่านานๆออกมาทีนึง
สวัสดี
เขาเพิ่งหายป่วย
น้องเป็นไรหรอ
จาก เป็น คล้ายๆสิวคล้ายๆ ที่ลูกตานิดนึงใต้ตา
โอ้ยน่าสงสาร ตอนนี้จะ น้องเขาน้องจะเรียนหนูไหมคะ หมายถึงว่าน้องก็จะ
ไม่เป็นไรคือมันจะไม่ได้แบบไม่ได้เปียกเหมือนเวลาสุนัขเลียเราลิ้นงูแค่แค่ชื้นๆ
ค่ะ อยากรู้ว่ามันชื้นยังไงต้องมาเองนะคะ ถ้าเปิดแล้วมันจะออกมาเลยไหมคะ
มันจะไม่ได้พุ่งเหมือนแบบ เวลาเราเห็นใน
ใน Jurassic Park
ในหนังใช่ ใน Jurassic Park หรือในแบบหนังเรื่องอนาคอนดาครับมันแค่เลื้อยๆออกมาเฉยๆ
ตัวนี้ชื่อว่าน้องถั่วงอกนะคะ เป็นพันธุ์แอลบิโนเพศผู้อายุได้หนึ่งขวบ น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม ตัวนี้นิ่มมากเลยค่ะพี่บีม
แต่ละตัวก็จะมี
นิ่ม
ผิวสัมผัสต่างกันครับเพราะว่าเกล็ดของเขาจะมีลักษณะต่างกันอันนี้เป็นเกล็ดเรียบแล้วก็เกล็ดมีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อถั่วงอกครับเอ่อวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่พี่ๆพาคมชัดลึกมาเยี่ยมผม
คือแปลถูกใช่ไหม
ก้นงูอยู่ตรงไหนพอจะเห็นไหมครับ
ก้นงู
ใช่
อันนี้ป่ะคะที่เป็นรอยตรงนี้ป่ะคะพี่
อ่าใช่ครับตรงนี้เป็นก้นงูคือถ้าถามว่าหางงูยาวแค่ไหนจริงๆหางงูมันยาวแค่นี้
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบท้องของเขาแล้วก็ก้นของเขา
น้องจะไป ค่ะ น้องจะอึจะฉี่ก็คือ
ตรงนี้
ตรงนี้
ทั้งหมดเลยเป็นโกลก้าเขาเรียกว่าทวารร่วมถ้าแปลเป็นไทย คือฉี่ผสมพันธุ์เปิดช่องเดียวกัน แล้วก็วิธีการผสมพันธุ์ของเขานะครับ งูแต่ละชนิดครับก็มีอวัยวะเพศที่แตกต่างกัน มันก็จะเป็นกลไกทางธรรมชาติว่า งูนะครับต่างชนิดกันจะผสมพันธุ์กันไม่ได้
อ๋อสองตัวนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้มีลูกด้วยกันไม่ได้
เพราะว่าหน้าตาไม่ได้ เพราะว่าหน้าตาของอวัยวะเพศต่างกัน คือก็เหมือนแม่กุญแจกับลูกกุญแจที่ต้องเข้าล็อกกันพอดีถึงจะผสมพันธุ์กันได้
อ๋อความรู้พี่แน่นมากจริงๆค่ะ เชื่อเลยว่ารักงูมากๆ น่าจะจบมาด้วยเกียรตินิยมแล้วหนู
ไม่ครับ <laughs> จบมาด้วยแบบจบมาได้ก็บุญแล้ว
<laughs> มีคาเฟ่เปิดทุกวันไหมคะ
คาเฟ่ก็จะเปิดช่วงวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกันครับ เหมือนกับพิพิธภัณฑ์
อ๋อ ถ้าอยากจะมาก็มาได้เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ใช่แล้วครับ ช่วงนี้จะเปิดช่วงเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
อ๋อ แค่ช่วงนี้เหรอคะ ไม่ใช่ช่วงโควิดก็คือ
ถ้าพ้นจากช่วงโควิดไปแล้วเราก็จะกลับมาเปิดทุกวันเหมือนเดิม
ค่ะ เผื่อน้องๆโรงเรียนไหนอยากจะมาจองทัวร์มา
อ๋อได้เลยครับ เราก็จะมีรับทัศนศึกษาด้วยครับ ก็สามารถติดต่อได้
ต่อได้ที่ไหนดีคะ
ช่วงนี้ก็จะเป็น info at siam serpentarium dot com ครับ
จะขึ้นตรงนี้ไว้ให้ด้านล่างนะคะ
ด้านด้านล่าง
ปิดท้ายนิดนึงค่ะ ตอนแรกเนี่ยชวนเพื่อนๆหลายคนมา มาดูงูด้วยกันวันนี้ เพื่อนบอกว่า อุ๊ยกลัวกลัวงูฉกกลัวงูเลื้อยกลัวงูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไป
พี่มีอะไรจะบอกกับทุกคนที่แบบว่ากลัวงูไหมคะ
ครับงูครับเราก็อาจจะมองว่าเป็นสัตว์ที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับมันมากนักนะครับ แต่จริงๆแล้วงูเป็นสัตว์ที่น่าสนใจแล้วก็มันไม่ได้มีพิษหรือว่ามีอันตรายทุกตัวมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับ เราก็มีงูแบบมากมายหลากหลายสายพันธุ์รวมถึง Snake Education Zone ที่เราจะเปิดให้ได้ลองสัมผัสงูจริงๆครับว่าจริงๆแล้วงูเนี่ยมันผิวสัมผัสเป็นยังไงมีเมือกลื่นหรือว่าอะไรแบบที่เราจินตนาการหรือเปล่านะครับ ก็สัมผัสที่นี่ได้เลยหรือว่ารวมถึงคนที่อยากเลี้ยงงูแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
ยังไง ค่ะ
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่แบบเออลูกๆอยากเลี้ยงงูแต่ว่าแบบ
มาซื้อจากนี้ได้เลย
ไม่ได้ยังไม่ได้
อ้าว ก็ยังถ้าอยากจะมาซื้องูอยากจะเลี้ยงงูก็มาขอคำปรึกษาที่นี่ได้
อ่าปรึกษาที่นี่ได้ครับ หรือว่ายังไม่พร้อมเลี้ยงงูที่บ้านก็มามาเล่นกับงูที่นี่มาเล่นที่นี่ไปก่อน จนกว่าจะพร้อมหรือว่าจนกว่าจะเอ่อมั่นใจจริงๆว่าดูแลงูได้ครับ
ค่ะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่บีมนะคะ ที่ให้เวลาแล้วก็ให้พื้นที่ในการมาถ่ายทำนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ